เห็นบอกว่าร้านกาแฟร้านนี้จะอยู่ติดริมน้ำนะ แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างจะเหมือนเขาใหญ่เขาบอกแบบนี้เลยเหมือนเขาใหญ่เฮ้ยเขาปล่อยมือว่ะเขาขิงว่ะเขาขิงว่ะเราปล่อยลงคันนี้ด้วยโอ้ยเฮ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 ้ย สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะฮะเดี๋ยววันนี้นี่เราอยู่กับ น้องต้อมบิ๊กแบร์นะฮะ แซด เอ็กซ์ หก แซด เอ็กซ์ หก แล้วก็ cb หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับนี่ฮะเดี๋ยววันนี้จะไปกินกาแฟแถวแถวสมุทรปราการกันจริงๆผมมาขับมาจากนนทบุรีนะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปขามาเลยเพราะว่า save แบตนะจ๊ะ แบต GoPro รู้ๆกันอยู่นะจ๊ะ ไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นี่นะนี่คือชุดออกทริปผมนี่เห็นปะ คล้ายชุดไปเดินในหน้าหนาวนะจริงๆไม่ได้หนาวนะกันแดดร้อนเหลือเกิน เราไปกันเถอะเราไปกันเถอะคันนี้ล็อกคอไหม ถ้าไม่ล็อกเดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาหน่อย เออไม่ล็อกไม่ล็อกได้อยู่ได้อยู่ คือเราจะไปขี่ไปกินกาแฟกัน เราก็เลยมาแวะกินกาแฟกันก่อน วันนี้บอกเลยเดินกันตาแข็งอ่ะ ไปไปเดี๋ยววันนี้ถ่ายยาวๆนะ ถ่ายให้มันเหมาะสมกับการเป็นโอ้โหร้อนโอ้ ร้อน ร้อน โอ้ยสุกเลย เดี๋ยววันนี้จะถ่ายแบบยาวๆเลยกันให้มันดูเป็น motovlog จริงๆกันซะหน่อย
แบบ uncut อะลงลงแบบลง real ๆอะ
เออเพราะปกติถ่ายมาไม่ค่อยดูเป็น motovlog เลย เห็นท่าโยกแล้วสงสาร โยกได้ไหมโยกได้ไหมฮึด เดี๋ยวก่อน กระเถิบกระเถิบคันนี้ดีกว่ามั้งง่ายกว่ามั้ง
A few moments later.
นำเลย นำโรดจะนำโรดเพราะว่าพี่ไม่รู้ทางนะจ๊ะ ให้พี่นำไปนี่หลงนะจ๊ะบอกเลย ออกจากตรงนี้ก่อนตรึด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  ไป เชิญเลยจ้า เดี๋ยววันนี้จะถ่ายคลิปให้มันดูเป็น motovlog จริงๆนะคือ motovlog คือมันมันจะถ่ายแบบ ชีวิตประจำวันของของคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ฮะ แต่ตอนนี้เสียงดังมากเลยอะ <laughs> แม่ แซด เอ็กซ์ หกนี่ดูกี่ทีก็หล่อนะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเสียงที่ผมพูดกับ เสียงท่อรถน้องเขาอันไหนจะดังกว่ากันนะคือท่อรถน้องเขาจัดจ้านในย่านนี้มาก เอาไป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  ไปทางไหนเนี่ย โอ้ปล่อยได้เหมือนกันปล่อยได้เหมือนกันโอ้โอ้ปล่อยขึ้นสะพานด้วยไง <laughs> โอ้ยทริปนี้คือเป็นทริปไปกินกาแฟนะแต่รถแบบติดมากอ่ะคือตอนนี้ยังไม่ถึงร้านกาแฟเลยออกมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ร้านกาแฟนี่น่าจะอยู่ลึกสุดใจอยู่นะเพราะว่าดูจากใน review นะครับเห็นบอกว่าร้านกาแฟร้านนี้จะอยู่ติดริมน้ำนะแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างจะเหมือนเขาใหญ่เขาบอกแบบนี้เลยเหมือนเขาใหญ่ เขาใหญ่ใกล้กรุงเทพกันเลยทีเดียว เดี๋ยวดูกันว่าไปถึงแล้วจะเป็นเขาใหญ่หรือจะเป็นเขาเขียวนะจ๊ะ เออตรงนี้เริ่มดูเหมือนต่างจังหวัดแล้วว่ะ เริ่มเหมือนต่างจังหวัดแล้วว่ะตอนแรกแบบตรงนู้นยังดูเหมือนในกรุงเทพอยู่เลย โอ้โหเหมือนต่างจังหวัดแล้วอะตรงนี้เอ้ยดีว่ะ ไปไป นี่ยังมีโรตีสายไหมด้วยเหมือนอยู่ริมทางอยุธยาไหม เอ้ยเหมือนต่างจังหวัดแล้ว เป็นทริปเสพวิวต่างจังหวัดใกล้กรุงเทพนะจ๊ะ โค้ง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  <laughs> นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาอะ เซียนจัด เซียนจัดอยากไปเล่นโค้งต่างจังหวัดเนี่ยมาเล่นอยู่แถวแถวนี้แหละสมุทรปราการ เอาว่ะ มีความดูต่างจังหวัดหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ ไป เออดีว่ะ ดูแบบมีต้นมงต้นไม้ให้มองนะขับในเมืองไม่ค่อยมีให้มองเท่าไหร่ เฮ้ยตัวแรงว่ะ เจ้าถิ่น โหดูดิ ดูสิมีทุ่งมีบ่อด้วยน่าจะเป็นบ่อกุ้งหรืออะไรสักอย่าง เฮ้ยอะไรอะไรอะไรกัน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  เฮ้ยฮึ อ๋อนี่เหรอที่เขาบอกริมน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะริมบ่อกุ้งอะไรอย่างงี้ป่ะ นี่เหมือนออกทริปมาต่างจังหวัดจริงๆแล้วเนี่ย ดูความเป็นธรรมชาตินี้สิครับ แล้วก็ดูรถสิบล้อนี่สิจ๊ะเยอะเหลือเกิน โบกมือท้ายทายท้ายทายท้ายทายทุยโบกมือทักทายเขาหน่อยสวัสดีครับพี่ <laughs> พี่เขา พี่เขาก็ยักหน้างึกงึก เขาบอกอะไรพวกมึง <laughs> ฮะ ถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยไปไหนไม่ใช่ <laughs> เข้าไปหมากัดขา <laughs> มี มีหมายืนง้างง้างคออยู่บอกมึงเข้ามาเซ่เข้ามาเซ่ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงสงขลากันแล้วนะครับ โอ้ขับอย่างนี้นะดีนะวิวดีอะไรดีนะถนนเหมือนต่างจังหวัดจริงกลัวอย่างเดียวกลัวหมา เฮ้ยไหนบอกไม่ขับเร็วไงรอเขาด้วย เฮ้ยเขาปล่อยมือว่ะเขาขิงว่ะเขาขิงว่ะเราปล่อยเราคันนี้ด้วยโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดูดิเฮ้ยดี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  เออดีว่ะดูแบบธรรมชาติใกล้กรุงอ่ะ โคตรดีเลย เย้ <laughs> เฮ้ยในเมืองไม่มีแล้วนี่แบบขับออกมานอกเมืองนิดเดียวเองนะไม่น่าจะเกินแบบ ไม่น่าจะห่างจากในตัวเมืองเกินยี่สิบโลอ่ะนิดเดียวเองเนี่ยมาโผล่ตรงนี้แล้วอ่ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรแล้วตอนเนี้ย แต่รู้ว่าดีมาก แต่ตรงนี้ไม่ค่อยดีแล้วขยะ ดูดิน่าจอดรถลงไปถ่ายรูปมากเลยอ่ะ ระวังหมานะระวังหมาตัดหน้านะ ระวังหมาเด้อ คือ Google พามั่วแล้วเนี่ยผมว่า Google พามั่วแล้วเนี่ย ว่าชัวร์เลย ว่าชัวร์เลย Google พามั่วแล้วเนี่ย ซอยไหน อ๋อโอเคโอเค เลยเลยเลย ซัดเพลินกับบรรยากาศไปนิดนึงนะเลยโอ้โหดูดิมีศาลงศาลาด้วยต่างจังหวัดจริง โคตรดีเลยจ้ะ วิว ต่างจังหวัดใกล้กรุงเทพคือใกล้มากนะอันนี้ออกมาจากนอกกรุงเทพนิดเดียวเองไม่น่าเกินสิบโล เมื่อกี้ผมบอกว่าน่าจะไม่เกินสิบโลยี่สิบโลมั้งประมาณนี้แหละประมาณไม่เกินสิบโลดูดิมีอย่างนี้แล้วโคตรดี โหนี่ไม่ชีวิตนี้ไม่ขออะไรมากนะ มีสปอร์ตสักสามคันมีบ้านหลังเท่านั้นสักเจ็ดหลังนะพอใจแล้วไป นำโลด เดี๋ยวนะคืออันนี้คือขับมากินกาแฟเลยนะเนี่ยแต่คือจำเป็นต้องขับมากินแบบในป่าในเขาขนาดนี้ไหมเนี่ยดูดิเขาโฆษณาว่าแบบร้านกาแฟเขาเหมือนแบบวิวเขาใหญ่ใกล้กรุงเทพนะจ๊ะ เทดิเทดิโค้งอ่ะเออโค้งมาก็เทไปเลย นอนไปเลยนอนได้ก็นอนไป โหในป่าในเขาจริงว่ะ ตอนกลางคืนตรงนี้น่าจะน่ากลัวนะเพราะว่ามันไม่มีแบบ ไฟอะไรส่องสว่างสักเท่าไหร่นักเนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆ เอาจริงๆนะตอนนี้ถ้าให้ผมขับออกกลับไปทางเดิมนะ กลับไม่ถูกจ้ะ ไม่ถูกแน่นอน เดี๋ยวนะร้านกาแฟมันไกลขนาดนี้เลยเหรอผมดูในแผนที่มันแค่นิดเดียวปะวะ Google พามั่วอีกแล้วมั้งเอ้ยเชี่ยอะไร อะไรติดเท้า อะไรโดนเท้าวะตกใจ ดูสิจ๊ะ นี่เหมือนมาขับอยู่แบบ ในป่าในเขาแล้วอะ โอ้โห นี่คือ ชายแดนกรุงเทพจริงหรือ น่าจอดลงไปถ่ายรูปมากเลยนะแต่กลัวอย่างเดียวกลัวหมา แต่ถ่ายอยู่ขาหายหมากัด เทไปเทไปโอ้ยอันตรายนะเนี่ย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 มันอันตรายตรงนี้แหละคือมันจะเล่นโค้งไม่ได้เพราะก้อนกรวดพวกเนี้ย คือเล่นโค้งพร้อมก้อนกรวดนะรับรอง ลุกขึ้นมานะเป็นเนื้อแดงนะจ๊ะ ไปไป โหแต่ดีว่ะเหมือนต่างจังหวัดจริง เลี้ยวขวาอีกแล้วเลี้ยวขวาอีกแล้วถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วยังถึงแล้วยัง นี่นะครับตอนนี้เราก็น่าจะมาถึง ร้านกาแฟที่เราทวินหากันแล้วนะฮะ ใช่ปะวะใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ไปไหนอ่ะ ขับรถไปไหนอ่ะ ขับรถไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ร้านอ๋อหูยร้านโคตรดีเลย บ้านบ้านบ้านคลองสวน
เราจะเข้าทางไหนอ่ะพี่
ไม่รู้เลย เขาบอกว่า no bike อ่ะเขาบอกห้ามรถเข้าเฮ้ยโอ้โหแต่ดีจริง ให้จอดนี่เลยป่ะ จอดนี่เลยไหม ห้ามมอไซค์ห้าม smoke ห้าม pet ห้ามโดรน no outside food drink ห้ามนำอาหารจากข้างนอกเข้ามากลืนมากลืนมากลืนมากินอ่ะดับเครื่องก่อน เดี๋ยวนะปึ๊บ โอ้ย
ไกลเหมือนกันนะพี่
เออดูดูในแผนที่เหมือนไม่ไกลนะ
โคตรกันดารอ่ะ
เฮ้ยดี ดีดีดูดิวิวต่างจังหวัดจริงดูดิ
เดี๋ยวนะ
โคตรดีเลย
ความมั่นคง
นี่นะตอนนี้เราก็มาอยู่ ชายแดนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนนะ
คือร้านอ่ะ
ดูดิ นี่คือชายแดนกรุงเทพนะเว้ยแต่วิวเขาต่างจังหวัดอะ วิวต่างจังหวัดมากเลย นี่มากินกาแฟนะจ๊ะ คือขับมาเพื่อมากินกาแฟแก้วเดียวเลยอะ โคตรดี ดีไหมล่ะ เออเดี๋ยวต้องถ่ายรูปเล่นกันหน่อยละ โอเคเดี๋ยวปิดคลิปแล้วก็ไปกินกาแฟก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ก็ใครดูอยู่ก็ฝากกด like กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะฮะข้างในเขาไม่น่าจะให้ถ่ายเชิงพาณิชย์อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปกินก่อนถ้าถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูถ้าถ่ายไม่ได้ก็ปิดคลิปตรงนี้นะ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกด like กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ผมด้วยนะจ๊ะแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โอ้โหข้างใน ว้าว สวัสดีจ้า